สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึงสวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube แล้วก็ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะครับ สอดแจ้งเลยเนาะ
สอดแจ้งเลยค่ะมื้อนี้
อ่า
อุ๋งอิ๋งกลับแล้วบ่ค่ะคือบ่เห็น
เป็น อุ๋งอิ๋งไปลงตั้งแต่คอนเสิร์ตแล้วลูกไปกรุงเทพต่อ
อ๋อค่ะ
หมอลำไอดอลโชว์เด้ไปอัดรายการ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ เป็นจังไดเดี๋ยวนี้ อันได้เบิ่งสาวน้อยจักเทื่อแล้ว
โอ้หนูเพิ่งมาเบิ่งเที่ยแรกค่ะ
เทื่อแรกเลยบ่ป๊าดขนาดเทื่อแรกยังอยู่สอดแจ้งเลย
ค่ะ
<laughs>
บ้านบ้านบ้านโคกม่วงเมื่อใดอีก
คักเลย โคกม่วงห้วยโคกม่วงขอนแก่นบ่
บ้านบ่โคกม่วงบ้านโนนสังนี่แหละ
โอ้โนนสังมีอีกบ่นี่โคกม่วง เดือนใดนี่ โอ้ยบ่ทันได้เบิ่งบุก
ขอนแก่นหนูสินำไปได้อพ่อ
เอาไปที่ล่ะขอนแก่นมาแลง
มื้ออื่นขอนแก่นหนูสินำไปหนูสินำไปมื้อแลงนี่ล่ะ
เดี๋ยวจำไว้ก่อนหนึ่งสองสามสามคนเนี่ยล่ะพี่น้อง
ค่ะจำไว้เลยหนู
คันบ่เห็นก็สิกลับมาปรับฮอด
หนูสินำไปหาอุ๋งอิ๋งถ้าหนูบ่ได้ถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งหนูจะบ่ยอม
โอ้บ่บ่ทันได้ได้ถ่ายรูปแม่นบ่เป็นจั่งใดม่วนบ่ให้พ่อถามแหน่
บ่ทันได้ค่ะ ม่วนแรงค่ะ แบบ
ม่วนแฮงแม่นบ่
ที่สุดเลยบ่ละบ่แบบ
เอ้า
หนู
ตั้งแต่ฟังลำมาบ่เคยมีไผอันบ่เคยเบิ่งไผสอดแจ้งปานนี้เอา
ปลื้ม
ป๊า
แม่นแล้วเป็นเที่ย
ซื่อซะ
ด
แรกเลยแล้วก็ม่วนแรงที่สุดค่ะ
โอ้ยเอานำไปเด้อมื้อแลงเด้อนำไปนำไป
ม่วนที่สุด หนูสิถ่ายรูปไปให้ยายหนูเบิ่งเพราะยายหนูมักอุ๋งอิ๋งแรงติดตามทุก
บ่คุณยายอยู่ไส
ยายอยู่เอ่อเพชรบูรณ์ค่ะ แต่ว่าเพิ่นติดตามอุ๋งอิ๋งทุกวินาทีของอุ๋งอิ๋งเลยค่ะ
ยายอยู่ อ๋อเพชรบูรณ์มื้อนั้นก็ไปหล่มสักเด้ก่อนมานี่นะครับ
ค่ะ เอาว่าว่าเป็นหยังจ้า
เอามื้อแลงเด้อไปขอนแก่นเด้อห้าสิบโลหนึ่ง
จ้า จ้าหาสิโลหนูสินำไปตอนเช้านี่เลย
อ้าวไปไปไป
จ้า
ถ่ายรูปเวลาพี่น้องสามสามสาวมันสินำไปขอนแก่นนะครับนี่ใส่ละอันทีมงานอันคุณ
เต้นจนเกิบขาดจ้ะ
<laughs> โอ้ยม่วนจนเกือบขาดพี่น้องเมืองนี่ล่ะผู้สาวอันหนองบัวลำภูอันทีมงานแม่แม่สามสี่คนไปใส่นองว่าสิคุยพูดน่ะ คือเดินเร็วแท้ผู้เฒ่าอายเราบ่ทันเมื่อนะครับนี่ป๊าดพี่น้องเมืองที่ล่ะ ขยะขยะ แต่ว่าเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ของตลาดเพิ่นมาทำความสะอาดนะครับ คุณนะว่าจะไปคุยกับทีมงานแม่ๆแล้วคือเดินเร็วแท้ล่ะ ผมเห็นรถเขามาเก็บขยะเก็บขวดเก็บอหย่างเมื่อกี้บุ้ยแบบเต็มรถเลยพี่น้อง เขาไปขายนะนะเขาเก็บเบิดคืนเลย เขาเอาใส่รถพะเนินเทินทึกเลยเมื่อกี้รวยเลยผู้ใดเก็บขยะขายมื้อนี้นะครับ นี่บ่ทันเบิดเด้นี่ เดิน เดินตามผู้เฒ่ากับบ่ทันผมก็ได้ข้าแต่คุยกับเด็กน้อยอยู่ แม่ ไปทางไหนกันนั่นแม่ ไปทางไหนกัน ไปทางไหนกันแม่สวัสดีครับฟ้าเดินหนี เดินหนีกล้องไหมพี่น้อง สินำไปสัมภาษณ์ผู้เฒ่าก่อน
มันก็สิออกมาซ้ำนี่
ป๊าด สักหอดไม้กระเท่ามาเบิ่งทีละพี่น้อง สักหอดไม้กระเท่ามา
แม่
อยู่จนสอดแจ้ง
มันมาก
ก็มามาก
ปวดหัวเก็บ
มาอยู่สอดแจ้งอีหลีไหม
ปวดหัวเก็บท้องกับมาเบิ่งหมอมาหาหม้อ
โอ ต้องมาหาหมอเนาะ
จ้านี่ละหมอหมอดีตัวนี้
จัง จังสั้นมัน มันสิบ่หายเนาะ
จ้า
อัน
ขันมานี่หายดีปานยังมวนพร้อม
หายดีแล้วบ่บัดนี้บ่บ่ปวดตัวแข้งขาก็ได้
มันหัวรอตัว ปวดบ่ได้ก็อดละพ่อ
โอ้ <laughs> ตลกเป็นยังไงมื้อนี้ตลก
ใจมันมาก
เฮ้ยแม่ ตลกเป็นยังไง
ตลกก็ดีอยู่จ้าที่แต่ว่าตลกหน่อยพูด
โอ้ตลกหน่อยแม่นบ่แต่ว่าตลกอยู่เนาะ
บรรลุนบรรลุนตลกหลายๆเด้อค่ะ
โอ้เอาฉากฉากสี่กุมารถึกยาเด้
หลายมันก็อยากฟังล่ำเนาะ
เฮ้ยแม่ ฉากสี่กุมารถึกยาพิษเด้เป็นจังได
ให้ตัว
ให้ต้น
ให้น้ำบ่
ให้แล้วนี่ยังให้
น้ำตาย่อย
น้ำตาหน่อยพวก
โอ้ยสิไปทางไหนกันล่ะนี่
เมียบ้านแล้วค่ะ
อ้าวรถอยู่ไสล่ะ
คันหมอลำบ่ให้เมียนำ
รถอยู่ไสล่ะ
บ้านผมสิโทรรถเอา
โอ้รถจอดจอดอยู่
บ้านสิโทรเอาซุ่มอยู่บ้านมาหับเถอะตัวบ้าน้
โอ เอาให้เพิ่นมาหาอยู่ปั๊มน้ำมันนี่เนาะ
จ้า
จ้า
หาโมงแรงวัน
อยู่อยู่บ้านอู้
อยู่หนองสะแบงจ้าอยู่หนองสะแบ
หนองสะแบงไกลอยู่บ่แม่
งจ้าหาดนนยาวนี่แหละ
เออเออ
ประมาณหกโลนี่แหละค่ะ
เอออันลงไปอันที่ว่าอันบ้านหมู่บ้านกลางน้ำนะบ้าน
หาดนนยาว จ้าหาดนนยาว
โนนยาวใช่ไหม
จ้า
จากโลนี่จากนี่ไปบ้านโนนยาว
ขับไปโนนยาวกลับมาประมาณสักหกเจ็ดโลแปดโลนี่แหละค่ะ
ไปจากนี่แม่นบ่เส้นนี้เลยแม่นบ่แม่
จ้า จ้าแมน
บ่แม่นเส้นพุ่นตัว
บอค่ะบอหันไปเส้นพุ่น้บ่ถือเรียกหันไปเส้นพุ่นไปเส้นรับพุ่นเด้
โอ เขาเจ้าว่าอันมีแบบหมู่บ้านกลางกลางน้ำแม่นบ่
จ้านั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะเป็นหาดนวลยาวจักหน่อยเพิ่นก็เฮ็ด
อ๋อเอาเดี๋ยวสิไปเลาะอยู่เดี๋ยวสวยๆก่อนหาแนวกินก่อน
ไปล่อไปล่อไปส้มวิวให้แน่ไปเที่ยวให้แน่
มา จ้าแม่ป๊าดเบิ่งทีละพี่น้องจักปีคนนี้จักปีแม่
เจ็ดสิบสอง
คนนั้นเด้
ห้าสิบ
คนนี้เด้แม่
หกหกห้า
หกคนนี้เด้
คนนี้ห้าสิบสี่ค่ะ
รวมกันแล้วสี่ร้อยปีพี่น้อง <laughs>
เออ
จักคนละฮะ
ยังแข็งแรงคือเก่าอยู่
ให้มันได้ให้มันได้สี่สี่พันปีรถเนาะสามสี่พันปี
สิได้กลับมาอีกอยู่ได้ในสาวน้อยมา
มาบ้านอะไร
พระราช
บ้านใด
พระราช
ตลาดแม่นบ่
ปีหกแปดพุ่น
ปาด
คันบ่ยื่นบ่ได้เบิ่งดอก
เฝ้ากันอยู่หันใจเลยเด้อ
ยื่นมาทุกคนละล่ะเอ้า
จะเฝ้าจะเฝ้า
มาหาหมอมาแห้งละล่ะเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่ล่ะคันมาใกล้ๆจังซี่ก็สิมาหาหมอดูดู
เออหายหายละล่ะอันเจ็บไข้ได้ป่วยอาขอบคุณหลายแม่
จ้า
ปาดเบิ่งเด้อ สี่สาวสี่ใบเถาสี่ใบเถาขอบคุณหลาย โอ้ย ออบสังขารมาแต่ห้าโมงแรงเมื่อวานนี่นะครับ สอดแจ้งเลยพี่น้องมื้อนี้รถผมจอดอยู่บ้านทรงไทยหลังนุ่นมันออกบ่ได้เนี่ยคนฮอดพี่เลยพี่น้องเมื่อคืนนี่นี่นี่ นี่คนคนฮอดพี่เลยครับเมื่อคืนนี่ หลายอีหลีไหม มือปีที่แล้วผมว่าน้ำยื่นหลายนะครับมาเห็นนี่แห้งคักบัดนี้ แต่ก็ยังสิเป็นรองน้ำยืนอยู่ดอก เบิ่งจากสถานที่นะครับ เบิ่งเอาสถานที่วัดกันเลย น้ำยืนมันกว้างกว่านี้เนาะนะครับ แต่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เมื่อคืนนี้พี่น้องทั้งโนนสังหนองบัวลำภูนะครับ คักคักคักให้มันได้แนวนี้ล่ะเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทางใดกะ ให้ได้แนวนี้เนาะนะครับคักหลายนะครับ โอ้ย สุดยอดเลยนะครับ ผมไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนนะครับ ก็ถ่ายคลิปแล้วก็ไปอัพคลิปนะครับ อัพคลิปก็พอมีเวลาก็มาถ่ายตื่มนะครับก็เพราะว่าแมลงแมลงอยู่ขอนแก่นมันบ่ไกลห่างจากนี่ประมาณห้าสิบโลรอบเมืองขอนแก่นนะครับบ่ไกลก็เลยเอา เดี๋ยวสวยๆจะไปนอนขอนแก่นพุ่นล่ะนะครับอ๋อ
โลดแท้
คุยกับผู้ใดเนาะสวัสดีครับ
โอ้ไกลปานใดมาเนาะช่องนี้เนาะ
มาแล้วเนาะนำติดตามตลอดละโดยเฉพาะไอ้แอดดี้เนี่ยต้องนำตลอด <laughs> เป็นจังไดเมื่อคืนนี้คน
โอ้คันมันเก็บบัตรละร้อยได้ประมาณเกือบประมาณสองล้านแปด
<laughs> เอาแค่บัตรละร้อยเป็นบ่
บัตรละร้อยครับ
หลายอีหลีเนาะคนเนาะ
ปาดโพผมก็แปลกมันบ่หยังเดะอยู่ละแวกใกล้เราสิบกว่าโลหมอลำใหญ่อยู่
จากมาแต่ไส อืม สามสามคณะได้มื้อนี้
พู้นน่ะเห็นบ่
ทางเฮาแม่นแต่ว่า
ก็เพิ่นเขาเจ้าก็สิมีคนคือกันล่ะเนาะ
ก็สิมีอยู่ดอก แต่ว่า
เอฟ ซี ไผเอฟ
ของ
ซี มันคือว่าล่ะ
อืมของเฮามันก็โพดน่ะนะเมื่อคืนนี้เนาะคักอีหลี คนแสดงนักแสดงก็ม่วนไปนำ
ครับผมว่าอยู่ลพบุรีหลายแล้วอยู่นี่หลายกว่า
ป๊าดอยู่พี่แฮ่งหลายกว่า
เนาะ
แม่นอยู่พี่หลายกว่าหลายเลยแหละนะครับ เป็นจั่งใดเห็นคนแนวนี้เฮาก็มีกำลังใจอยู่บ่ไอ้แอดดี้
เหมือนม่วนกว่า
ม่วนตลกเมื่อคืนก็เล่นกันเข้าขาดีขนาดเลย
ครับขนาดมันเข้าได้น่ะ
เออคำเว้าคำจาคำพูดอันมุกใหม่ๆเอามาเสริม
ครับ
เรื่องเก่าเรื่องเดิมก็จริงเนาะแต่ว่า
แม่น
ม่วนแฮงเมื่อคืนนี้
คำเว้าโอ้
สุดยอด
มุกใหม่แป๊กเลยเลยมื้อเดียวบ่หยุดอย่าฟ้าวเล่นนะ
<laughs>
ซ้อมกันก่อน
ซ้อมกันก่อนเลยบ่
เบรกคิดกันไว้
โอ้
ขายขี้หน้าเบิด
เอาแนวนั้นเลยบ่
แม่นบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
โอ้คักๆๆพี่น้องเบิ่งติล่ะนะครับไอ้แอดดี้แล้วก็เพิ่งลงมาจากเวทีเมื่อกี้นะครับนี่เลาะหาหยังเดี๋ยวนี้
หาเงินเหรียญ
หาเงินเหรียญ
แม่นบ่ได้
ได้อยู่บ่ล่ะจักสิบจักซาว
ได้บาทเดียวก็ได้อม
ได้ <laughs> โอ้ยแต่รู้โตนขนาดอมยังได้บาทเดียวพี่น้อง
บ่ได้เรียนอีหลีบาทเดียวก็ได้อม
โอ้ย คือสั่งบ่ได้สร้อยทองสร้อยอันแขนสร้อยมือแหน่เนาะ
อุ้ย
อืม
คันได้ปานนี้ก็จำถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วครับ
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆแอดดี้มาแลงพ้อกัน ขอนแก่น
ขอนแก่นหรือแก่นขอน
อ้าวม่วนๆนำกันนะครับ ขอบคุณไอแอดดี้ผีกองก่อยเนาะนะครับ ม่วนพี่น้องมื้อนี้นะครับ มือกล้องกะบ่ง่วงนอนเลยก็มีง่วงอยู่ช่วงตีสี่นะครับพี่น้อง อัพคลิปจนโทรศัพท์หลุดมือพู้นแหล้วนะครับ นั่งอัพคลิปอยู่โทรศัพท์หลุดมือป้องโลด <laughs> มีความสุขพี่น้องเห็นคนแนวนี้เมื่อคืนนะครับ ที่โนนสังหนองบัวลำภูเนาะนะครับก็ให้ฮัก ให้แพง ให้เบิ่งแยงสาวน้อย ให้เบิ่งแยงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เบิ่งแยงช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืนแบบนี้ตลอดไปเด้อ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีความสุขทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ